สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ miyu นะครับขนมบิสกิตผสมครีมนะครับมีสองรสชาติด้วยกันนะคือรสนมและก็รสช็อกโกแลตนะครับก็อย่างแรกขอบอกก่อนนะครับว่าเฮ้ยเห็นชื่อ miyu miyu อ๋อมันต้อง import มาจากญี่ปุ่นแน่ๆไม่ใช่นะครับตัวนี้ make in China นะครับผมโอเคครับคราวนี้ก่อนกินมาอ่านส่วนประกอบกันครับซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยมันมี base เหมือนกันนะครับนั่นก็คือว่าเป็นน้ำตาลทรายนะครับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำมันพืช ยี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ บิสกิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุกกี้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผงโกโก้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นผงเวล ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ base ที่เหมือนกันแต่มีความแตกต่างกันคือว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดในเรื่องของนมผงเนี่ยมันจะได้นมผงมา แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยจะได้นมผงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นในส่วนของที่เป็นนมเนี่ยตัวเนี้ยได้นมมากกว่านะครับเออมันก็ถูกแหละมันเป็นรสนมนะครับมันก็ต้องได้มากกว่าตัวนี้ละแล้วอย่างที่สองนะครับในเรื่องของน้ำตาลแลคโตสนะครับตัวเนี้ยได้มา สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ยได้มา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตัวนี้ก็มีน้ำตาลแลคโตสมากกว่าแต่ว่าในเรื่องของบิสกิตนะครับเท่ากันคือได้บิสกิตมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสองตัวนี้มีบิสกิตเท่ากันคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็คุกกี้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่ากันโอเคครับมาชิมกับตัวนี้ก่อนก่อนนะครับกับนี่รสนมนะจ๊ะ แล้วช้อนให้มาอย่างนี้นะครับแกะออกมา ตรงนี้ตึ๊ดอ่าแกะออกมาก็มีช้อนมาให้ด้วยนะครับมา แตนแตน โอเคก็ท่าทางจะแข็งแรงอยู่ มาคราวนี้นะครับแกะนี้ออกมานะจ๊ะเป็นยังไงกันมั่ง ตึ๊ดตึ๊ด นี่ เอ้ยโอเคนะ นี่ครับเห็นไหมครับนี่มันก็จะมีอะไรเป็นขนมนะครับจะเห็นเลยว่าเป็นนี่มีบิสกิตแล้วก็มีขนมเนี่ยไอ้สีดำๆที่ว่าเหมือนกับโอริโออ่ะ แล้วก็ตัวนี้อะไรเนี่ยนะครับก็เป็นครีมนมแหละมั้งมาครับ เดี๋ยวชิมกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตรงๆนะไอ้ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะแข็งนะครับดังนั้นเนี่ยไอ้ช้อนเนี่ยเป็นพลาสติกเนี่ยจิ้มไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับถ้าเกิด ใครซื้อมากินที่บ้านอ่ะเปลี่ยนเป็นช้อนเหล็กเถอะ อืม อืม โอเคนะ ไอ้ตัวสีดำเนี่ยก็คือบิสกิตนะครับ ก็ ดูสีเหมือนกับโอริโออ่ะรสชาติมันคล้ายๆโอริโอด้วยจริงๆครับอืม อืม ค่อนข้างจะใช้ได้นะ ตัวนี้มีส่วนประกอบหลักอยู่สามตัวนะครับหนึ่งนะครับ มีไอ้ชิ้นๆอย่างเงี้ย ซึ่งรสชาติคล้ายๆกับโอริโอ สองนะครับไอ้ตัวเหมือนไข่อย่างเงี้ย เนี่ย ถึงเกิดเป็นกิจกัดแล้วก็กรอบดีสุดท้ายนะครับในส่วนของครีมมีสามส่วน ในตัวนี้มีแค่สามตัวซึ่ง โอเคนะค่อนข้างเป็นการผสมผสานที่ค่อนข้างจะลงตัวนะครับเพราะว่า ครีมเนี่ย ของเขาให้ความเหนียวนุ่มนะ นุ่ม และหวาน คือถ้าเกิดกินครีมนี้เปล่าๆนะครับหวาน แต่ว่าบางทีมันให้การตัดรสชาตินะครับของไอ้เนี่ย ไอ้ ชิ้นที่เป็นคุกกี้แล้วก็บิสกิตเนี่ย ที่มันค่อนข้างจะจืดดังนั้นเนี่ยเฮ้ยมันก็เกิดเป็นการลงตัวนะครับ โอเคใช้ได้ใช้ได้นะครับ กินแล้วเนี่ยได้รสชาติของความกรอบ ความเหนียวนะครับและความนุ่มนะครับ ของครีม ถือว่าใช้ได้นะกินแล้วกับกัดกัดกรอบกรอบแล้วก็แบบมีรสชาติของครีมเข้ามาครีมนมแต่นะครับครีมนมหวานไปกินเปล่าๆไม่ได้ต้องกินคู่กับพวกบิสกิตนะครับที่มันเป็นรูปไข่แล้วก็ตัวสีดำไอ้คุกกี้สีดำๆแบบโอริโอไอ้นี่ก็เหมือนกันนะครับแนวเดียวกันเลยนะครับนี่จ้าเบี้ยนว่ามันต่างอย่างเดียวมั้งไอ้ตรงนี้ข้างล่างนี่เป็นช็อกโกแลต อ่าว่าอะไรเชียก็ต่างกันอย่างเดียวคือข้างล่างเป็นช็อกโกแลต อืม อืม เฮ้ย ตัวเนี้ย ในส่วนที่เป็นช็อกโกแลตค่อนข้างทำได้ดีนะ คือทั้งสองตัวเหมือนกันครับ มีส่วนประกอบสามอย่างก็คือไอ้บิสกิตไข่แล้วก็ไอ้เป็นแบบคุกกี้ดำๆแบบโอริโอ แล้วก็เป็นไอ้เนี่ยเป็นครีม แต่ว่าตัวนั้นเป็นครีมนมอันนี้เป็นครีมช็อกโกแลตแต่ว่า ของช็อกโกแลตนะไม่ค่อยหวานนะจ๊ะแล้วก็ได้ความเข้มของช็อกโกแลตออกมาดังนั้นเนี่ย ใครไม่ชอบกินหวานให้มากินตัวนี้นะครับพี่จะชอบตัวนี้มากกว่าเพราะมันจะหวานน้อยกว่าตัวเมื่อกี้นะครับแล้วก็ได้ความเข้มออกมาโอเคครับก็ถือว่า ทำได้ดีครับกับทั้งสองตัวแต่ว่า เป็นขนมที่เรียกว่าค่อนข้างจะกินแล้วหิวน้ำครับตอนเนี้ยเนื่องจากอะไรครับมันมีของครีมนะครับแล้วก็เป็นของคุกกี้อะไรพวกเนี้ยกินแล้วหิวน้ำพี่ยังกินไม่หมดสองอันเลยนะพี่ก็หิวน้ำแล้วแต่ว่าถือว่าทำใช้ได้ดีครับทั้งสองอันนี้โอเคครับเพื่อจบอะไรดูคลิปนี้เป็นเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ